สวัสดีครับ ทานข้าวกันครับ
มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้เราได้ตับวัวสดๆมานะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย นำตับวัวมาหั่นนะคะ ชิ้นค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ เพราะเราจะเอาไปย่างนะคะ เวลาย่างจะได้ฉ่ำๆนะคะ ถ้าชิ้นหนาๆจากนั้นนะคะ เราหมักด้วยเกลือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทั่วๆตับเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะย่างในกระทะนะคะ นำตับวัวลงไปในกระทะเลยค่ะ ย่างไฟกลางนะคะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตับฉ่ำนะคะ ไม่แห้งจนเกินไป นี้ย่างได้สักพักแล้วนะคะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมใบสะระแหน่ผักชีนะคะ เราก็นำมาซอยค่ะพริกแดงค่ะ ซอยเช่นกันค่ะ อันนี้หัวหอมนะคะ ซอยชิ้นเล็กๆค่ะ นี่คือตับวัวของเรานะคะ ตับวัวฉ่ำๆเลย ชิ้นใหญ่ๆนะคะ หั่นชิ้นไม่หนามากนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นตับวัวจิ้มแจ่วนะคะ เสร็จแล้วก็จะเรียงใส่จานค่ะ เรียงให้สวยๆเลยนะคะ สวยไหมคะ พร้อมด้วยผักนะคะ ตับวัวที่เหลือนะคะ เราก็นำมาหั่นเช่นกันค่ะ หั่นชิ้นบางหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราจะนำไปทำตับหวานนะคะ เวลาคลุกกับเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อนะคะ ตับวัวฉ่ำๆจ้า เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ อันนี้เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาผงนัวนะคะ หรือว่าผงชูรสน้ำมะนาวแล้วก็ผงรสดีค่ะ เราจะปรุงเป็นน้ำปรุงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาตับลงไปคลุกนะคะ ไม่งั้นตับจะเละนะคะ ปรุงน้ำให้ได้ที่นะคะ ชิมให้ได้ที่ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกป่นข้าวคั่วค่ะ ชอบรสไหนก็ชิมดูนะคะ อันนี้คนเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วค่อยนำตับวัวลงไปนะคะ ตับวัวที่เราหั่นไว้ อันนี้คลุกเบาๆนะคะ คลุกให้เข้ากับเครื่องปรุงค่ะ ชิมได้รสที่เราต้องการแล้วก็ใส่ผักที่ซอยไว้ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ชิมดูถ้าแซ่บแล้วก็โอเคน่ากินน่ากินหอมนะคะ หอมข้าวคั่ว หอมตับย่างของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำแจ่วกันนะคะ หรือว่าน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้า น้ำมะนาวนะคะ ผงชูรส พริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วลงไปค่ะ ถ้าใครจะใส่เป็นเพี้ย เป็นดีขมๆก็ได้นะคะ แต่วันนี้เด็กน้อยเราทานด้วยนะคะ เราจะไม่ใส่ขมนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ชิมดูแบบที่เราชอบนะคะ แล้วก็ซอยต้นหอมใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมๆ อ่า คนให้เข้ากันค่ะ แค่แจ่วก็เป็นตาแซ่บแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว แจ่วแซ่บๆของเรา พร้อมเสิร์ฟค่ะ ทานกับตับวัวย่างฉ่ำๆนะคะ อันนี้คือเด็ดสุดเลยค่ะ อร่อยแซ่บ ตับวัวย่างจิ้มแจ่วค่ะ แซ่บๆนัวๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะ เด็ดสุดทานกับผักสดหลากชนิดของเราค่ะ ตับหวานค่ะ วันนี้เราจะทานกับข้าวเหนียวนะคะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้ก็สุกพอดีเลย ข้าวเหนียวนิ่มๆนะคะ จากแปลงนาของเราเองควันฉุยๆเลย หอมแล้วก็นุ่มมากเลยจ้ะ ไปทานกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ทานข้าวกันครับ
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ